อุบายฝึกหลานของคุณตา เมื่อท่านเติบโตขึ้น พอปีนป่ายได้แล้ว คุณตา มักมีอุบายฝึกให้หลานชายทั้งสองคน คือพี่ชายและตัวท่าน ปีนขึ้นต้นไม้แข่งกัน หากว่าใคร ปีนขึ้นไปถึงกิ่งนั้นกิ่งนี้ได้ก่อน คุณตาก็จะให้รางวัล ปรากฏว่า ท่านเป็นผู้ชนะพี่ชายทุกครั้งไป สำหรับของรางวัลก็คือ ผลไม้ป่าบ้าง หรือข้าวจี่บ้าง ข้าวจี่หมายถึง ข้าวเหนียวสุกปั้นเป็นก้อนโรยด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วเอามาปิ้งไฟให้หอมหวนน่ารับประทาน คุณตาจะให้เพียงปั้นเดียวเท่านั้น ไม่ได้ให้อะไรมาก เมื่อคนน้องได้รางวัลมาแล้ว คุณตาจะคอยแอบสังเกตดูอยู่ห่างๆตลอดมา พบว่าน้องจะแบ่งของรางวัลนั้นให้พี่ชายทุกครั้งไป และ ให้มากกว่าตัวเองเสียอีก คุณตาไม่เคยเห็นน้องหวงเลย จนต้องได้มาพูดกับแม่ของท่าน ว่า บัวนี่มีน้ำใจ มีความเมตตาแท้ๆนะ มันรู้จักสงสาร พี่ชายมันปีนสู้ไม่ได้ มันเลยเอาให้พี่ชายมันกินมากกว่า แทนที่ว่ามันผู้ไปปีนได้ จะกินมากกว่าพี่ชาย มันกลับกินน้อยกว่าพี่ชาย ดูสิ มันมีน้ำใจนะไอ้นี่ มันแปลกนะ แปลกทุกอย่าง ทั้งๆที่คุณตาก็ให้ความรักแก่หลานทุกคนพอๆกัน แต่คงเป็นด้วยอุปนิสัยที่มีน้ำจิตน้ำใจเช่นนี้นี่เอง ทำให้คุณตามักมีข้อชมเชยหลานคนนี้อยู่เสมอๆ นิสัยอีกอย่างหนึ่งของหลานคนนี้ก็คือ ตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาแล้วชอบที่จะเล่นกับสัตว์ เฉพาะอย่างยิ่งคือสุนัข ยิ่งตัวไหนอ้วนๆดำๆด้วยแล้ว ยิ่งชอบหยอกเล่นด้วย จนถึงกับมีบางครั้ง ที่ทำให้แม่ต้องได้ดุได้ว่าเอาบ้าง แม้ท่านจะชอบหยอกสุนัขอยู่บ่อยๆแต่อย่างไรก็ตาม ท่านจะไม่ยอมตี หรือแกล้งมันให้เจ็บ ตรงกันข้ามหากเห็นน้องๆแกล้งมันคราวใด ท่านจะดุจะว่าทันที คำสอนคุณตา สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ มีคนมาขอใบพลูกับแม่ ในคราวที่เขามาขอแม่ แม่มักจะให้ทุกอย่าง ไม่เคยเห็นปฏิเสธเลย แต่พอมีความจำเป็นไปขอเขาบ้าง ทุกครั้งเขากลับไม่เคยให้เลย เรื่องนี้หลานๆมักได้ยินคุณตาสอนเป็นข้อเตือนใจว่า เขาไม่ให้ครั้งที่หนึ่ง ก็อย่าไปโกรธให้เขา บางทีของมันอาจไม่พอให้ แล้วก็คนเก่านั้นแหละ ให้ไปขอเขาอีกครั้งที่สอง เผื่อว่าเขาได้อะไรมา เช่นพวกของป่าของอะไรอะไรก็ตาม ถ้าหากครั้งที่สองนี้ก็ไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งไปโกรธให้เขา บางทีเราอาจไปขอเขาทีหลังไม่ทันคนอื่น ของมันเลยไม่พอกัน ให้ลองกับคนคนนี้อีกเป็นครั้งที่สาม ถ้าไม่ได้ก็เลิกซะ แต่ว่าอย่าโกรธให้เขานะ อย่าไปโกรธให้เขา